มารับทิปเร็วมันเหลือ2,000มันเหลือ2,000น้องอาย1,000มารับเร็ว ของคุณแม่สิรินทิพย์นะคะ ฮัลโหลถึงกับห้าเลย กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ เมตตาควานอ่ะเดี๋ยวถ่ายก่อนถือดีๆ กราบขอบพระคุณคุณแม่สลินทิพย์นะคะเมตตามอบคะแนนให้นะคะ ควานบุญเหลือ 2,000 คะแนน แล้วก็น้องไอาย1,000 คะแนน เย้ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่สิรินทิพย์นะคะ รวยๆปังๆมีคะแนนล้นเหลือนะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ
เอาไปกองกลางได้ไหม
เอาฝากลีโอไทยๆด้วยนะคะ ฝากลีโอไทยๆด้วยเด้อน้องก็พาช้างมา
ใจคนไม่แน่นอน
ลีโอไทยๆเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวมีคิวต่อไป
ใจอันไม่เท่าไร จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉัน สับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อถึงเธอทุกคำเช้า
ครับผมลีโอไทยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะ เดี๋ยวคุณแม่ก็มานะ
ใจ อดทนไม่ไหวทำไม ไม่รู้ทำไม ใจคนไม่เท่าไร
จะไปทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉัน
อันว่าสวัสดีครับ
วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อ เพ้อทุกคำเช้า
อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน
เอ้า
เกินใจคนทนได้ อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ
เออ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ อย่าปล่อยให้ฉันละเมอถึงเธอข้างเดียว โอ้
คิดถึงเธอ ลองหักห้ามใจอดทนไม่ไหวทำไม ไม่รู้เหมือนกัน
เรียกว่าอยู่ว่า
ใจคน ไม่เหมือนกัน เธอคิดถึงฉันบ้างไหมล่ะคนดี จากกันไป
แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอสักทีไม่รู้ทำไม
โอ้ อาจเป็นเพราะรักเธอเหลือเกิน
เกินใจคนทนได้อาจเป็นเพราะรักหมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธออย่าปล่อยให้ฉัน ละเมอถึงเธอข้างเดียว
คิดถึง
เธอ
คิดถึงใครครับ คิดถึง ขอบคุณครับ
คิดถึงพ่อพ่อแม่แม่ครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะคุณแม่จ๋า
ฝากน้องอายไว้ในอ้อมกอดด้วยครับ
เอ้ย
เอาก่อน
และลีโอไทยๆด้วยนะคะ ทางโน้นนะคะ คุณพ่อคุณแม่
ไปสวัสดีจ้าขอบคุณคุณแม่ด้วย
ครับ
เราตัวมาจาก
เลยเอ๊ะจิวะ
เนี่ยเรานะตรงกลางใหญ่ละไม่พื้น
ความหมายคือความลีโอเนาะแบ่งอ่ะ
สิ่งบอกตัวมันเอาเด้มันเอาตัวมันเอาปูนาเด้มาแบ่งนะมุดมันเลย เออแจกมันเอา
จะแบ่งให้ลีโอ ฮ่าฮ่ามาไอจีเลยเนี่ย
แล้วมันเอาละเอาตัวมันตัว
เออมาไอจีไม่เป็นไรหรอกมาอยู่ดอกซองเดี๋ยวให้จะให้ลีโออันไหนเนาะน้ำไอดออยู่แล้วแม่เขาแจกอยู่แล้วข้าวล่ะอ่ะลีโอลีโออ่ะบุญเหลือมีน้ำใจแบ่งให้ลีโอลีโอลีโอไงให้ลีโอนะคะ500บุญเหลือใจดีแบ่งให้ลีโอ500ของคุณแม่สลินทิพย์โอเคเฮ้ยเยอะใจดีแท้สมนึก
ครับผม
ครับผมแบ่งให้ลีโอ500
ไอ้ตัวมันไอ้
บุญเหลือใจดีจัง
บุญเหลือบุญเหลือ
บุญเหลือแบ่งอนุโมทนาบุญกับบุญเหลือ อันพี่บินอันกล้วยเท้าเออจะแบ่งไงดีอีก500แบ่งยายๆก็แบ่งอีกยาย
แล้วก็ตีเป็นวิเราจะให้ไอ้ทะลุกับคนทะลุให้
เออเดี๋ยวให้มันเนี่ยมันมีอยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคุณแม่เขาแบ่งกันก็เลยให้ลีโอไป500เดี๋ยวกลัวเขารวยๆนะบุญเหลือมันๆทุกวันเออได้ก็แบ่งเพื่อน
แล้วไปพอได้ก็จุดดูเบาร้อยไหม
เออ แบ่งกันคนละ100
ครับไปเออมาดูเนาะไอ้ไปแม่น้ำใจต่อเนาะก็ร้องเพลงน้ำใจต่อเนาะ
ใช่
แต่วันหน้ามองพื้นก็น้อง
สุดยอดแล้ว
เพิ่มเติมหน้าร้านได้นะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋าเพิ่มเติมหน้าร้านได้นะ เพิ่มเติมหน้าร้านได้นะคะ
ของแท้
ของแท้ช่วยเหลือแบ่งปันกันเนาะได้เยอะก็แบ่งเพื่อน
อะไรแต่จ่าเพ่งจ่าเพ่งไปตรงไหนไม่รู้จ่าเพ่ง
สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ
อยู่ด้วยกันทั้งหมดมัน